นี้ไว้นะครับ สองหกสามหกเนี่ยเป็นเลข Fibo นะ ถ้าสมมติว่าราคาทองคำย่อมาแล้วไม่หลุด สองหกสามหก เนี่ยถือว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำจะ rebound กลับเข้าไปนะครับ เล่นในกรอบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกชาว Longtrade Academy ของเรานะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวทองคำนะครับ ว่าเราจะสามารถเข้าไปทำกำไรกับมันได้ยังไงบ้างนะครับ ประจำวันที่สี่นะครับ เดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะนะครับ มาช่วยช่วยกันปั้นพอร์ตนะครับ โอเค ทองคำตอนนี้ทิวอยู่ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ สองร้อย อ่า สองพัน สองพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ สองหกสี่ศูนย์ โซนแถวๆนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวทิวพาชมตัวในแนวโน้มของมันคร่าวๆก่อนเนาะว่าตัวทองคำเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าแนวโน้มภาพใหญ่เนี่ยภาพใหญ่เนี่ยยังยังคงเทรนแนวโน้มขาลงนะตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราวัดจาก swing high ตรงนี้ลงมานะครับอ่ามันก็จะเป็นเส้นนี้อ่าเดี๋ยวทิวทำเส้นนี้ไว้ก่อนนะครับ จะได้เห็นภาพกันนะครับอ่า นี่ฮะราคาทองคำทำ high ขึ้นมา แต่ราคาทองคำตรงนี้ก็ยังไม่สามารถผ่าน high นี้ได้นะครับ ยังไม่สามารถทะลุ high นี้ได้นะครับ ภาพใหญ่ก็เลยจะโดนกดด้วยตัวแนวโน้มของทองคำที่ยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ ในภาพใหญ่นะครับ แต่ในภาพยาวอ่ามันก็จะมีสวิงอ่าในส่วนของเทรนนะครับในในสวิงของเทรนขาลงในภาพใหญ่นี้อยู่นะครับอ่าคราวนี้เห็นไหมฮะที่ทิวตีเทรนเนี่ยหลังจากที่มันเป็นเทรนขาลงมานะครับมีการ breakout ขึ้นราคาสร้างเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ราคามีการหลุดอ่าเทรนขาขึ้นลงมาก็เป็นเทรนขาลงระยะสั้นเนาะอ่าพอเทรนขาลงระยะสั้นเสร็จปุ๊บอ่าราคาเริ่มสร้างอ่าเทรนขาขึ้นที่ว่าจะตีไว้เพื่อให้ทุกคนเห็นนะครับว่าตอนนี้เทรนใหญ่ของตัวทองคำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เทรนระยะสั้นมันเป็นยังไงนะครับโอเค คราวนี้เรามาอธิบายภาพปัจจุบันของตัวทองคำนะครับ ทองคำตอนนี้ทิวยังให้เป็นลักษณะของเทรนชุดของอ่าเทรนขาขึ้นระยะสั้นนะครับ ก็คืออยู่ในกรอบนี้นะครับ อ่าเรามาพูดถึงภาพปัจจุบันแล้วนะ โอเค คราวนี้จุดสำคัญจะมีจุดแรกนะครับ ก็คือตรง สองหกสามหก นะครับจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ สองหกสามหก เนี่ยเป็นเลข Fibo นะ ถ้าสมมุติว่าราคาทองคำย่อมาแล้วไม่หลุด สองหกสามหก เนี่ยถือว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำจะ rebound กลับเข้าไปนะครับ เล่นในกรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเล่นในกรอบตรงนี้นะครับ ราคาทองคำย่อลงมานะครับ สมมติว่าอาจจะย่อลงมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ย่อกลับเข้าไปเล่นในกรอบนะครับอ่าเล่นเล่นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแนวต้านของทองคำตรง สองหกหกหก นะครับจำตัวเลขตรงนี้ไว้นะครับอ่าคราวนี้พอเราได้ภาพแบบนี้แล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ อย่างเช่นทองคำเนี่ยถ้าเกิดย่อมาโซนแถวแถวสองหกหกหก สองหกหกเจ็ด เนี่ยทิวเลือกที่จะ buy นะครับในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะไป อ่า ที พี นะครับ ที พี ถ้าเกิดใครเก็บโซนราคานี้เนาะ สองหกสามหก สองหกสามเจ็ด โซนแถวๆนี้นะครับ เราไปเลือก ที พี ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คือ สองหกสี่เก้า นะครับ เป็นจุดแรกนะครับ อันนี้นะครับ ให้จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ ใครขา buy นะ สองหกสี่เก้า นะครับ เป็น ที พี แรกนะครับ แล้วก็ ที พี สอง จะอยู่ สองหกหกหนึ่ง นะครับ ที พี สาม จะอยู่ สองหกหกหก นะครับ อ่า เป็นตรงนี้นะครับ สำหรับฝั่ง buy ชัดเจนเนาะนะครับ ฝั่ง sell นะครับ ฝั่ง sell คือทิวจะเลือกเล่นก็ต่อเมื่อนะครับ ราคามันหลุด สองหกสามห้า ลงมานะครับ ถ้าเกิดหลุด สองหกสามห้า ลงมาเนี่ย เราจะเล่นในลักษณะที่เรียกว่า follow sell นะครับ อ่า follow sell ลงมาจุดนี้นะครับ ซึ่งเวลาหลุด สองหกสามห้า เนี่ย จุดที่เราจะ take profit นะครับ จุดแรกคือ สองหกสองเจ็ด นะครับ อ่า สองหกสองเจ็ด จุดที่สองก็คือจุดนี้นะครับ สองหกหนึ่งแปด โซนแถวๆนี้นะครับ ที่เป็นเส้น Fibo นะครับ ถ้าเกิดราคาหลุด สองหกสามห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนเทรดในกราฟ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อ่า คราวนี้ อ่าสำหรับคนที่เทรดสั้นๆนะครับ คนที่เทรดสั้นๆทิวขออนุญาตปรับผมทิวไม่เอากราฟ ห้า นาทีนะครับ เพราะว่ากราฟ ห้า นาทีเนี่ยพอพออัพลงเสร็จปุ๊บเนี่ย กว่าคลิปมันจะอัพโหลดเนี่ยคือแผนมันมันไอ้นี่ไปแล้วนะครับ แผนมันก็ช้าไปแล้วนะครับอาอาจจะแบบถึง ที พี ไปแล้วนะครับ หรือจะถึง เอส แอล ไปแล้วนะครับ มันนำมาใช้ไม่ได้นะครับทิวก็เลยขอขยับนะครับ กราฟ ห้า นาทีเนี่ยขยับมาเป็นกราฟ สิบ นาทีนะครับเผื่ออ่าพออัพคลิปลงไปคนที่เปิดมาดูเนี่ยจะยังได้ตามพออ่ายังพอตามตัวบทวิเคราะห์หรือ sig ที่ทิวทำให้ได้ทันนะครับ โอเคอ่ากราฟของทองคำนะครับใน time frame สิบ นาทีเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ ยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้น แต่จะสังเกตเห็นว่าตัวราคานะครับ ราคาตอนนี้เริ่มวิ่งมาในกรอบที่เป็นกรอบล่างของเทรนขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับวิ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดยังอยู่ในเทรนนะอยู่ในเทรนก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่อยู่ในเทรนนะครับ จุดที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็คือการหลุดที่ที่บอกอะการหลุดโซนแถวสองหกสามห้าลงมาเนี่ย ตรงนี้เป็น สองหกสามเจ็ด ใช่ไหมครับ จุด high เดิมอ่า low เดิมของมันเนี่ย จะมี สองหกสามเจ็ดนะแล้วก็ สองหกสามห้า นะครับ คราวนี้การที่เราจะเล่นเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการอ่าที่เราจะเล่น sell นะครับ ก็คือจะเป็นตามภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับ ในในอันนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ หลุดลงมานะครับ แล้วก็มี confirm หลุด สองหกสามห้า ลงมาตรงนี้ เราก็เปิด sell ได้นะครับ อ่า sell ตรงนี้ อ่า ในฝั่งของกราฟ สิบ นาทีเนี่ย ก็จะมา ที พี แรกตรง สองหกสองสอง โซนแถวๆนี้นะครับ อ่า โซนแถวๆนี้ถ้าเกิดมันวิ่งย่อลงมานะครับ ถ้าเกิดมันวิ่งย่อลงมา แล้วถ้าเกิดมันย่อลงมาไม่ถึงบางคนอาจจะบอกว่าเอออยากจะสั้นกว่านั้นนะครับ อ่า อยากจะสั้นกว่านั้น อยากจะ ที พี สั้นกว่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ที พี นะครับสำหรับจุดที่ฝั่งของ sell มันจะมีตรงไหนบ้างนะครับ กรณีที่หลุด สองหกสามห้า ลงมานะครับ มันก็จะมี ที พี อยู่ ส สองหกสองเก้า นะครับ สองหกสามศูนย์ แล้วกันตีกลมๆนะครับ แล้วก็ สองหกสองหก นะครับ แล้วก็มา สองหกสองสอง สองหกสองหนึ่ง โซนแถวๆนี้ สาม ที พี นะ อ่า คราวนี้ส่วนใครที่จะ buy เนี่ย ตรงนี้ทิวก็มองว่าวัด buy ได้นะครับ ตรง สองหกสามเก้า สองหกสี่ศูนย์ เนี่ยวัดไปเลยนะครับ แล้วก็หลุด สองหกสามเจ็ด สองหกสามหก ตรงนี้เราค่อย เอส แอล ออกนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดไม่หลุดราคามัน rebound มา เราก็จะมา ที พี ตรง สองหกหกสอง สองหกสี่แปด สองหกห้าหนึ่ง แล้วก็ สองหกห้าห้า ตามลำดับนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนการเทรดนะครับของทองคำในภาพ ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เป็นภาพระยะสั้นนะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ฝากติดตามกันไปด้วยเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนที่ติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คอยกดถูกใจให้กัน ก็ขอให้พอร์ตบวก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 นะครับพอร์ตฟ้าฟ้าโต สองสาม เท่านะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ทิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ Indicator Long Trade Boost Capital One นะครับของ Longtrade Academy นะครับ Indicator ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ยังวิเคราะห์กราฟไม่เก่งนะครับ ยังตีโซนไม่เก่งนะครับ ตรงนี้ Indicator ตัวนี้จะบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายที่มี win rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับ รวมถึงโซนที่แม่นยำนะเพราะว่าโซนที่เราตีเนี่ยถูกกลั่นกรองมาจากตัว Order Block ที่มี Fair Value Gap นะครับ ซึ่งจะเป็นโซนที่สำคัญนะครับในการ buy ในการ sell order นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่ารอช้านะครับ ท้าให้ลองจริงๆนะครับ สามารถกดที่ลิงก์นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรืออพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ท่านได้เห็นสื่อโฆษณาตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งข้อมูลเงื่อนไขให้นะครับ อย่ารอช้านะครับ รีบๆสแกนรีบๆกดกันเข้ามานะครับจำนวนจำกัด